ก้อนใหญ่ เรียกว่ามโนศิลาดาษ <coughs> เมื่อ วางพระนางลงณตรงนั้นแล้วเนี่ย ตรงนั้นอยู่เชิงภูเขา ตรงนั้นมีภูเขาสองลูกเรียกว่าภูเขาเงินแล้วก็ภูเขาทองนะ เมื่อวางพระนางลง ตรงนั้นแล้วบรรดา เทพธิดาทั้งหลายนะก็มาอัญเชิญพระนางเนี่ยลงสงสนานน้ำในสระอโนดาต พอสงสนานเสร็จสับเรียบร้อยแล้วบรรดาเทพธิดาก็นำเอาภูษาอาภรณ์อันเป็นทิพย์นะเครื่องลูบไล้ของหอมอันเป็นทิพย์ มาฉโลมพระนาง พอฉโลมพระนางเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ก็อัญเชิญพระนางเนี่ยขึ้นสู่บนภูเขาเงิน ให้บรรทม อยู่ บน วิมานทองนะ คือบัลลังก์ทอง ที่บรรทม เตียงทองนั่นเองนะเตียงทอง ที่ประดิษฐานอยู่บนเขาภูเขาเงิน ในขณะนั้น มีช้างเผือกตัวหนึ่ง ช้างเผือกก็ลงมาจากไหน ลงมาจากภูเขาทอง งวง จับถือ ดอกบัวที่มีกลิ่นหอมฟุ้งนะ ก็ ลงไป ข้างล่างแล้วก็ขึ้นไปบนภูเขาเงินนะ เข้าไปใน ที่ประทับของพระนาง จากนั้นก็ทรงกระทำประทักษิณ พอทรงกระทำประทักษิณ แล้วจากนั้นก็เหมือนกับ ชำแรกเข้าไปในพระวรกาย ของพระนางสิริมหามายานะ ก็ เป็นการ ยังลงสู่ครรภ์ของมารดานะ พอยังลงสู่ครรภ์ของมารดาเนี่ย ทำให้ แผ่นดินนั้น หวั่นไหวนะแผ่นดินไหว พระโพธิสัตว์ ลงปฏิสนธิในครรภ์ของมารดาเนี่ยแผ่นดินจะไหว พระโพธิสัตว์ประสูติออกจากครรภ์พระมารดาแผ่นดินไหว แล้วก็ พระโพธิสัตว์ ได้ ตรัสรู้ธรรมเนี่ยทำให้แผ่นดินไหวนะเหตุการณ์ที่จะทำให้แผ่นดินไหว นี่คือ ความเป็นมาเป็นไปที่ได้ปรารภนะ ปรารภ ในการ อุบัติเกิด ของพระโพธิสัตว์ เริ่มตั้งแต่ต้น ปฐมจิตสุบาท ในการปรารถนาสัมมาสัมโพธิญาณ แล้วก็ชาติที่เป็นพระเวสสันดรนั้น เป็นพระชาติที่ ทรงบำเพ็ญบารมี10ประการเต็มเปี่ยมครบบริบูรณ์แล้ว คราวนี้ก็รอการตรัสรู้ธรรมเท่านั้นเองนะ ขณะที่พระนางทรงสุบินนิมิตนั่นนะ เสตเกตเทพบุตรก็จุติ จากสวรรค์ชั้นดุสิตในสวนอัมพวันนะ แล้วก็ลงมาปฏิสนธิในครรภ์ของพระนางสิริมหามายา แล้วก็ต่อจากนั้นนะ นางทรงครรภ์อยู่10 เดือน พระครรภ์ของพระนางก็แก่กล้านะ เมื่อพระครรภ์ของพระนางแก่กล้า ครบกำหนด ที่จะ ประสูติการนะ พระนางต้องการจะกลับ ไปเยี่ยมบ้านเกิด ไปหามารดา ที่แคว้นโกริยะนะ แคว้นโกริยะเมืองรามคาม ตรงลุมพินีวันนะลุมพินีวันเนี่ยเป็นพระราชอุทยาน ของกษัตริย์สองวง ตรงนั้นเป็นรอยต่อของ แคว้นสักกะกับแคว้นโกริยะรอยต่อกันพอดี กษัตริย์ทั้งสองวงพากันมาสร้างสถานที่ร่มรื่นนะเรียกว่าพระราชอุทยาน แล้วทั้งสองฝั่งสองวงก็ผลัดเปลี่ยนเวียนกันมา พักผ่อนในสวน ที่ พระราชอุทยานนั้นเนี่ยนะ เมื่อพระนางต้องการจะเสด็จ กลับไปหามารดาเนี่ยก็กราบทูลเรื่องนี้กับพระเจ้าสุทโธทนะ พระเจ้าสุทโธทนะทราบ ก็ให้พากันทำถนนหนทางนะ ในการเดินทางสมัยก่อนเนี่ย ทางก็จะเป็นแบบนี้ทางเกวียน ทางเดินเท้า แล้วก็พอปล่อยไว้เดือนสองเดือน ต้นไม้ต้นหญ้าขวากหนามก็ขึ้นริมทางการเดินทางก็จะลำบาก ในการจัดเสด็จในคราวครั้งนั้นพระเจ้าสุทโธทนะให้ ตระเตรียมถนนหนทางให้ราบเรียบนะ แล้วก็ให้ จัดวอทองนะ ให้พระนางประทับและก็หามไป บรรดาเสนาอำมาตย์ก็พากันหามไปด้วยเสลี่ยงทองคำนะ พอมาถึงพระราชอุทยานลุมพินีวัน พระนางต้องการจะพักผ่อน ต้องการจะชม พระราชอุทยานตรงนี้ เมื่อพระนางต้องการจะแวะชม ก็ เหล่าบรรดาเสนาอำมาตย์ก็ จัดสถานที่ให้พระนาง ชม พระนางก็เดินเที่ยวชมพระราชอุทยาน ก็ไปถึงต้นสาละ ตรงต้นสาละตรงนั้นเนี่ยพระนางต้องการจะประทับพักณสถานที่ตรงนั้น พระนางก็เดินเข้าไปที่ต้นสาละ ใช้พระปริศดางด้านหลังของพระนางเนี่ย พิงต้นสาละนะ แล้วก็หันพระพักไปทางทิศบูรพาทิศตะวันออก มือข้างหนึ่งคือมือข้างขวาของพระนางเนี่ยต้องการจะเหนี่ยวกิ่งสาละ ก็จับกิ่งสาละเหนี่ยวไว้นะ แล้วก็ยืนประทับอยู่ ในขณะนั้นนั่นเองเนี่ย ลมกำมัชวาทนะ เกิดขึ้นทำให้ พระครรภ์ของพระนางเนี่ยปั่นป่วนจะประสูติการ บรรดาราชบุรุษทั้งหลายก็เลยพากันจัดสถานที่ประสูตินำเอาผ้ามาขึงล้อมรอบนะ ให้พระนางประสูติ พระนางก็ ประทับยืน หันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก แล้วก็ ประสูติการ ในการ ประสูติการของพระนางนั้นเนี่ย ประสูติด้วยท่ายืนนะ เมื่อพระนางประสูติเนี่ย ท้าวมหาราชนะ ท้าวมหาราชทั้งสี่ นำเอาตาข่ายทองเนี่ย มารองรับพระวรกายของพระโพธิสัตว์เนี่ย เมื่อ ท้าวมหาราชเอาตาข่ายทองรองรับ พระโพธิสัตว์ ก็ปรากฏว่า มีท่อน้ำนะ เกิดด้วยบุญญาธิการของพระองค์นะ ท่อน้ำเนี่ย ไหลออกมาจากทางอากาศ ท่อน้ำเย็นท่อน้ำร้อนสองท่อนะ แล้วก็ ท่อน้ำก็ไหลไปสงสนานพระราชมารดา แล้วก็พระราชโอรสนะ เมื่อ น้ำหลั่งมาสงสนานพระวรกายของพระราชมารดา กับพระราชโอรสเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนั้นท้าวมหาราชก็ ส่ง พระราชบุรุษเนี่ย ให้กับท้าวมหาพรหม ให้กับ ท้าวจตุโลกบาลนะทั้งสี่มารองรับไว้ เมื่อรองรับเสร็จแล้วก็ส่งต่อให้พี่เลี้ยงนางนม พอพี่เลี้ยงนางนมรับแล้ว ยังไม่ทันวางนะ พระองค์ก็ทรง เสด็จลุกขึ้นยืนนะ บนผืนแผ่นดินด้วยพระบาท สองพระบาท แล้วก็ผินพระพักไปทางทิศอุดร เมื่อผินพระพักไปทางทิศอุดรแล้ว พระองค์ทรงเหลียวมองดู ทิศทั้งสิบ มองดูทิศทั้งหมดรอบด้านนะ เมื่อเหลียวมองดูทิศทั้งสิบแล้วเนี่ยมองดูแล้วว่าไม่มีผู้ใดในทิศทั้งสิบเนี่ยจะมีบุญญาธิการ เสมอเหมือนของพระองค์ได้นะ จากนั้น พระองค์ก็ย่างพระบาท ไปได้7 ก้าว พอก้าวที่7พระองค์ทรง เปล่งอาสภิวาจานะ อาสภิวาจาก็คืออัคโคหมัสมิโลกัสสะ เชตโถหมัสมิโลกัสสะเศธโถหมัสมิโลกัสสะ อะยะมันติมาชาตินัตถิธานิปุนัพพโว ทรงเปล่งอุทานว่าเราเป็นผู้เลิศที่สุดในโลก เราเป็น ผู้เจริญที่สุดในโลกนะ เราเป็นผู้ประเสริฐสุดในโลกนะ การเกิดขึ้นครั้งนี้ เป็นการเกิดขึ้นครั้งสุดท้าย การเกิดใหม่จะไม่มีอีกแล้ว นี่คือ เมื่อพระองค์ประสูติที่ลุมพินียสถาน จากนั้น ทางพระราชวังนะ <coughs> ทราบข่าวว่าพระนางประสูติการ ก็ให้นำขบวน นางเนี่ยกลับสู่พระราชวัง การที่พระโพธิสัตว์อุบัติเกิดขึ้นในโลกเนี่ย เทวดาเอาไปกล่าวขานกัน มีดาบสอยู่ท่านหนึ่งนะชื่อว่า เทว กาวินดาบสนะ เทวกาวินดาบส เวละเทว กาวินดาบส
กาลเทวิน
กาล